ขอบคุณมากครับวันนี้
ขอบคุณมากที่เปิดบ้านนะครับพี่น้ำครับ
มาก
น่ารักมาก
ขอบคุณแฟนด้วยนะมินตานะลูกๆสามคนนะน่ารักมาก
รักมากเลยอ่ะ
ผมว่าเป็นตัวตัวอย่างครอบครัวที่น่ารักใช้ชีวิตแบบธรรมชาติธรรมดา แต่สิ่งที่มากมายเหลือเกินคือความสุข
ความสุข
จริงๆเนาะ มันดูเป็นความสุขที่แบบเรียบง่ายแต่มันสัมผัสได้ว่าเอออันนี้แหละคือความสบายใจถ้าเราชอบอะไรแบบนี้เนาะ
มามาทางนี้ถูกทางแล้วน้ำถูกทางจริง
ชอบ
ถูกทางแล้วเป็นกำลังใจให้
อ่ะก็เราก็มีหน้าที่มอบความสวยให้คุณผู้ชมทางบ้านนะครับคุณผู้ชมครับ อาทิตย์หน้าถึงจะเจอกันใหม่นะ
ทางนู้นไปนั่นแล้วอาจารย์
ผมก็นึกว่ามีซ่อนกล้องอยู่ในทางนี่โอ้
เห็นแดงๆเห็น
เห็นแดงๆมากทางเราไม่ใช่กล้องคุณผู้ชม ดีนะมีคนทักทางให้ เกือบไม่รอดอ่ะ
เขาปล่อยเขาปล่อยควาย
ลงเล่นน้ำเลยตากล้อง
พิธีกรจะลงน้ำด้วย
ลงไปนี่คันชิบหายเลยนะถ้าเกิดตรงนี้
ควาย
คุณดูที่ลอยๆอยู่นี่ไม่ใช่ใบบัวนะขี้ควายนะครับ